ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะครับผมสุผู้สุคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิพามาหา ผักตบชวานะครับผม พามาหาพืชน้ำนะครับ ไป ให้ปูนานะครับผม เนี่ยครับผม ชมบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็น บ่อพันขันนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม นี่ครับผมบ่อพันขันนะครับ บรรยากาศ นี่ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นผักตบชวามั้งนะครับ แต่ว่านี่ผมจำชื่อบ่ได้นะครับ ครับ ดีกว่าเพิ่นสิตัก มาถิ่มนะครับ เวลามันแพร่มัน ใหญ่นะครับ มันก็สิไปตันสะพานอย่างนั้นนะครับ น้ำมันก็สิบ่ไหลนะครับ เพิ่นก็สิตักถิ่ม แต่สำหรับ คนเลี้ยง ปูเลี้ยงปลาก็สำคัญนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอา พืชน้ำก่อนนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ ครับผมก็ได้มา อาจจะพอแล้วนะครับผมเต็มคูแล้วนะครับผมก็ นี่ครับผม ชมบรรยากาศบ่อมันขันนะครับ ฝั่งพุ่นก็จะเป็นพระใหญ่นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวก็กลับบ้านเอาไป ใส่ให้ปูนะครับผม โอเคเดี๋ยวกลับบ้านกันนะครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ฮอดบ้านแล้วนะครับ กะ ผมสิล้างในอ่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าอ่างนี้ผมปล่อยไว้คู่หนึ่งนะครับ ปล่อยผู้บ่าวผู้สาวไว้คู่หนึ่ง เอาขึ้นก่อนนะฮะ เอากัดกันเด้อ นี่ก็จะเป็น <coughs> ผู้แม่นะครับผมตัวนี้ ใส่น้ำเนี่ยน้อยๆ นี่ครับผม เอาขึ้นมาพักไปก่อน ก็สิใส่อ่างนี้นะครับล้าง ผักตบชวานะครับ ทิ่มลงไปเลย มาล้างอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ครับ ล้างไปเลยนะครับผม เผื่อมันมีปิงมีหยังติดมานะฮะ สิได้เอาออก ทันนะครับ มาเขย่าน้ำก่อนนะครับ ครับผม ตามบ้านคุณผู้ชมก็ไปหาตามสาตามห้วยนะครับ จะมีหลาย สาหมู่คนเลี้ยงปลานะฮะ เต็มอ่างเลยนะครับ แต่ว่าก็สิแบ่งมาใส่อ่างนี้นำนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ พอดีเลย นี่แหละครับผมเป็นรุ่นที่ผมเอามาปล่อยแต่คลิปแรกๆนะครับ ที่เป็นมาลูกปูนะครับ ยังอยู่นะครับผม ยังบ่ทันตายเบิดนะครับ พอดีผมสิถือโอกาสถ่ายให้ คุณผู้ชมเบิ่งนำนะครับ ว่ามันใหญ่ส่ำใด ผมเจาะรูต่างหากนะครับ รูของ ที่มานำอ่างมันอยู่ประมาณ นี่นะครับ ประมาณครึ่งไอ้ ของอ่างนะครับ มันปล่อยน้ำออกบ่เบิด นะครับ ระหว่างที่รอไอ้ น้ำอ่างนี้หลายนะครับ ที่สิล้าง ผักตบชวานะครับ สิพามาชม ปูน้อยอ่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเบิดก่อนนะครับ เพราะว่า มีตัวหนึ่งออกมาหาหมู่ เห็นบ่ครับ อันนี้สองตัว ลางตัวใหญ่ก็ใหญ่เลยนะครับ ลางตัวนี่ ก็ ใหญ่ช้านะครับ แต่ว่าซั้นเป็นปูใหญ่ที่อยู่บ่อดินก็ อย่าไปเว้าถึงนะครับ หนีบกัน ตายไปหลายนะครับ เนี่ย อ๋อ นี่ครับ ครับผมคุณผู้ชม เบิ่งครับ เนี่ยลางตัวน้อยๆอยู่นะครับ ลางตัวก็ใหญ่ ต้องเอาอันนี้ขึ้นนะครับ จั่งสิเห็น นี่นะครับเวลาถ่ายน้ำนี่ต้องเบิ่งดีๆนะครับหูน้ำออก เร็วครับนะครับ แล่นออกอันหูระบายน้ำนี่ก็คือ ไก่กินเบิดนะ เดี๋ยว ไล่สองตัวนี้ครับไปไกลๆหูน้ำถิ่มก่อนนะครับ อ่าน บ่นะครับนี่ เวลาเปิดน้ำออกนี่โอ้ยแล่นเร็วครับนะครับ นะครับเพิ่นสิตายหม้องนี้แหละครับ เดี๋ยวรอน้ำเบิดก่อนนะครับ ดูตัวน้อยนี่ อันนี้นี่ตัวหนึ่ง นี่นะครับ ขอย้ำนะครับอันปูที่ถ่ายเบิ่งนี่นะปูน้อย เป็นปูที่อัน ใหญ่ มาจากท้องแม่ปูนาแท้ๆนะครับที่ว่า ต้นคลิป ไอ้ช่วงไอ้คลิปแรกๆนะครับที่ผมไปจับปูอยู่มาตาหน้านะครับ นะครับ ผมไปจับปูมาตาหน้ามาปล่อยนะครับมันก็ คลอดเองตามไอ้ ธรรมชาติของมันนะครับบ่ได้ไป เขย่าบ่ได้ไปเฮ็ดคลอดให้เขานะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้เขาคลอดเองนะครับ ยังอยู่นะครับบ่ตายนะครับ อันนี้คือตัวขาวนะอันนี้น่าจะเพิ่งลอกคราบใหม่นะครับนี่ เบื้องสีนะครับสังเกตสีว่าถ้าลอกคราบใหม่นี่สองตัวเลยนะครับ นี่ลอกคราบใหม่นี่คือ อันโตนี่สีบางนะครับปานปูนิ่มเลยนะครับ อ๋อนี่นะครับ เดี๋ยวนี่ มือสีบ่ตรงกล้อง นี่มาสังเกตดีๆก็คือ สีเนี่ยมาเป็นอ่างเงินเป้าๆนะครับนี่เห็นไหม เขายับละ ตรงนี้เบิ่งดีๆนะครับเพราะว่านี่เนี่ย นี่นะครับคุณผู้ชมเบิ่งครับ พุ่นน่ะ ถ้าบ่สังเกตดีๆนี่โอ้ก็สิคิดว่าปูมันตายเบิดแล้วก็สิถอดสายออกซิเจนบ่ได้เด้ครับนี่ นี่แหละครับ เคลียร์หมู่นี้ออกก่อนสิลงไปในอันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตอุดรูก่อนดอก ไอ้น้อ มีตัว สิจอบลอยออก หนีจากอ่างนะครับ มากับถืกไก่ตอดกินนะครับ เห็นบ่ สิมาจอบลงรูครับตัวนี้ นี่ ตัวนี้เป็นลอกคราบนะครับ เห็นไหม นี่ ตัวนี้เป็น คราบที่ เพิ่นลอกนะครับ สิเหลือแต่เปลือกมันนะครับ ตัวใดลอกคราบดู๋กะสิใหญ่เร็วนะครับ ตัวใหญ่ๆไปไสน้อ ผมหาตัว ที่มันใหญ่กว่าหมู่นะครับ นี่เด้ นี่ครับตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่นะครับ ตัวนี้คือตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ในอ่างนี้ อายุส่ำกันแต่ ความใหญ่ ต่างกันนะครับ นี่ครับ ผมเคยเอาตัวนี้แหละนะครับ ไปเพาะไปปล่อยใส่อันบ่อดินบ่อใหญ่นะครับบ่อที่ว่ามีปูใหญ่ปูหยัง มันบ่โอเคนะครับ เพราะว่าปูใหญ่นี่มัน ค่อนข้างที่จะ มันหนีบกันนะครับผม ตัวที่มัน ยังอยู่มันก็คือปูเจ้าถิ่นนะครับ ปูที่แบบ หนีบหมู่ ตายเบิดนะครับ ก็สิเหลืออยู่ประมาณ จักตัวเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพา ย่างไปเบิ่งนะครับ โอเคนะครับ น้ำก็น่าจะพอแล้ว นะครับก็วิธีการล้างก็น่าจะบ่ต้องอธิบายหลายนะครับก็แค่เอามาล้างแล้วก็ เอาไปใส่ อ่างปูได้เลยนะครับ เพราะหยังเพราะว่าผมสังเกตเบิ่งแล้วนี่ ปูผมนี่มันสิมักกินฮาก พวกนี้นะครับหลายกว่าหัวอาหารที่หว่านให้เนี่ยนะครับ นี่ครับมันมักกินฮากผักตบชวา ฮากพืชน้ำนะครับ มักแฮงนะครับ แต่ว่าหว่านหัวอาหารลงไปก็บ่ค่อยกินนะครับ ผมก็เลยว่ามันใหญ่ช้าญ้อนจั่งซี้บ่น้อ เดี๋ยวพามาเบิ่งตัวที่เหลือนะครับ นะครับ ตัวที่เหลือก็คือตัวที่มัน หนีบหมู่ตายเบิดแล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นี่ มื้อเช้าเพิ่นสิมาเฮ็ดรูอยู่นี่นะครับ อันนี้ผมขุดไว้ว่าสิเฮ็ดเป็น บ่อซีเมนต์นะครับ นี่เป็นตัวแม่นะครับ นี่ ก็อยากให้ลาวขุดรูอยู่นะครับ ก็เลย ลองขุดแล้วก็ให้ลาวขุดเองเบิ่ง เบิ่งตัวเถิกนะครับ หมู่นี้ก็สิเป็น นี่แหละครับ เบิ่งว่าเป็นหยัง เพิ่นคืออยู่รอดนะครับ เบิ่งก้าม นี่ครับ ว่าทำไมถึงอยู่รอด ตัวอื่นคือตายเบิดนะครับ ก็คือเพิ่นหนีบหมู่ตายเบิดนะครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่ครับผม เป็นพันธุ์พระเทพนะครับ พระเทพสีม่วง ออกม่วงๆ แน่ นี่ครับ นี่ในอ่างนี่ก็จะเป็น แชมเปี้ยนนะครับ นี่แชมเปี้ยนเลย คือตัวนี้เนาะ จับ ตัวนี้มาให้เบิ่งนะครับ พูดอะ นี่ครับผม แชมเปี้ยนสำหรับอ่างนี้นะครับ ปล่อยลงเป็น 10 รอดอยู่ตัวเดียวนะครับ เบิ่ง ถ้าเป็นนักมวยก็สิเป็นบัวขาวพู้นล่ะครับนี่ ได้รอดอยู่ตัวเดียวนะครับ เก่งกว่าหมู่นะครับ หนีบหมู่ตายเบิดนะครับ นี่นะครับ เฮ็ดฮูนะครับ อยู่นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าดีไปนะครับ ฮูนี่นะครับ ฮูนี่ก็มีอยู่นะครับ ตัวหนึ่ง ที่เหลือก็ตายเบิดแล้วนะครับ นี่เห็นบ่ครับ เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็คือแชมเปี้ยนนะครับ เบิ่งซากหมู่ หนีบหมู่ตายเบิดนะครับ ก็บ่ยังแล้วนะครับ นี่ที่ขุดไว้ก็คือว่า แผนการว่าสิเฮ็ดเป็นบ่อ ซีเมนต์นะครับ แล้วก็สิสั่งปู มาลงจักห้าคู่นะครับ แต่ว่าปูที่สั่งมาก็ยังบ่ทันเอามาลงบ่อดินนะครับ เพราะว่า มันมีพวกปูที่ว่า เป็นปูนานะครับ เพราะว่าปูนามัน นิสัยมันดุร้ายนะครับ บ่ค่อยเชื่องนะครับ มันมักหนีบกันตายนะครับ แย่งพวกอาณาเขตกันนะครับ หนีบไล่กันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็สิขุนหมู่นี้ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ตัวนี้กินจุนะครับ ผมก็สิขุนอ่างนี่ไปนะครับ จนว่าเขาใหญ่พู้นละ แต่ว่าก็สิบ่เอาไปลงบ่อดินนะครับ มันเสี่ยงนะครับ บ่อดิน เอาลงไปก็ถืกเขาหนีบตายนะครับ มีมดมีหยังแหน่หมู่นั้นนะครับผม ที่เฮาบ่ได้สามารถไปเบิ่งเขาปานนั้นนะครับ แต่ว่าปูวางแผนว่าสิสั่งมาจักห้าคู่นะครับ พอดีเบิ่งหม่อง เบิ่งไอ้หม่องสั่งไว้แล้วนะครับ แต่ว่าคันผู้ใดมีอันฟาร์มปูดีๆ แนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม ก็ขอความแนะนำนะครับ ว่าสั่งจากฟาร์มใดนะครับ มันดีนะครับ ว่าตอนนี้ก็มีแผนว่าสิสั่งมาเลี้ยงนะครับ มันจั่งบ่ได้เสียเวลานะครับ แต่ว่าก็บ่ได้สั่งมาหลายนะครับ เพราะว่าบ่มีความพร้อมนะครับ ในการดูแลนะครับ บ่ได้อยู่ดูแลนะครับ มื้อต่อมื้อนะครับ อาทิตย์หนึ่งผมกลับมาเทื่อหนึ่งนะครับ ติดภารกิจนะครับ ก็ให้แม่เพิ่นเบิ่งให้นะครับ ก็อาจจะเบิ่งบ่ทั่วถึงนะครับ ลางเทื่อน้ำมันก็เน่านะครับ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องอาหารนำเลยนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับ เสียงติดๆ ขัดๆ แล้วนะครับผม ก็เริ่มหอบแล้วแหละนะครับ นี่นะครับ เป็นอาหารปลาดุกนะครับ ไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็ก ไซส์เล็ก ไซส์น้อยหรือไซส์กลางนี่แหละครับ แต่ว่าเม็ดประมาณส่ำนี้ครับ น้อยๆ นะครับ พอดีคำนะครับ แล้วก็อาหารลูกปูนะครับ ที่ให้ซุมื้อนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เอาไปตำให้ละเอียดนะครับ มีปลาแห้งกะผสมปลาแห้งนำจักหน่อยนะครับ มีข้าวปลายที่ว่าหว่านให้ไก่กะเอามาหว่านให้นำแหน่จักหน่อยนะครับผม แต่ว่าสำคัญก็ต้องเป็นพืชน้ำนะครับ พืชน้ำนี่สำคัญนะครับผม แต่ว่านี่เพิ่นกินจนเน่าหมดแล้วนะครับ แต่ว่าก็บ่กล้าไป ไปโกยแล้วก็เอาไปถิ่มได้นะครับ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ปูที่ ลอกคราบใหม่ อย่างเช่นตัวนี้นี่ตายนะครับ นี่สองตัวนี้นะครับขาวๆนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าผม เอาแนวมาโกยออกค่อยๆตักเพิ่นออกนี่สิ มันกระทบนิดเดียวเขาจะเพิ่นก็ตายนะครับ ตัวเพิ่นบางนะครับ โอเคนะครับเนาะ จะเอาไปบดให้ละเอียดนะครับ บ่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับ ถ้าปู โตใหญ่ส่ำนิ้วก้อยส่ำ นิ้วนางแล้วนะครับ ให้หยาบๆก็ได้นะครับ ให้มันพอดีคำนะครับผม โอเคนะครับผมกะผู้ใดมีแนวทางที่ว่าแนวทางการสั่งปูน่ะก็แนะนำผมได้นะครับ ผมก็ สิสั่งมาลงคือกันนะครับผม เพราะว่า ปูนาเนี่ยอยู่ดินมันหนีบกันตายเกือบเบิดแล้วนะครับ มันค่อนข้างที่จะ ช้านะครับผม สีผสมพันธุ์สีหยังมันก็น่าจะช้านะครับ เพราะว่า เพิ่นหนีบกันนะครับบ่ค่อยเข้าหากันนะครับ แต่ว่าหลักๆของผมก็ สิขุนอ่างนี้นะครับ ให้ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ให้มันได้นะครับ ที่ว่านั่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จาก ปูนาแท้ๆนะครับเนี่ย อ่างนี้นะครับ ก็สิเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็จะมีแผนสั่งมาลงอยู่นะครับ คือว่าล่ะครับผมก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม สำหรับคำแนะนำนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลานะครับท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ถ้ามีคำแนะนำนะครับผมอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับก็ ขออภัยนะครับใน คุณภาพเสียงนะครับ คุณภาพ ของ วิดีโอนะครับผมว่าใช้ โทรศัพท์นะครับผมในการถ่ายคลิปเลยนะครับผม ก็ขออภัยนะครับในคุณภาพ ต่างๆนะครับ เสียงบ่ดังแน่นะครับ เสียงคอยนะครับ เสียง ไก่เคีย หากินแน่นะครับ เสียงลมนะครับ เสียงปั๊มนะครับนี่ เสียงปั๊มออกซิเจนนะครับผม โอเคครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมนะครับผมไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ขอบคุณนะครับผม
ครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนำแหน่เด้อครับผม